ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆและคณะอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องแอปพลิเคชันนะครับ โดยผมนายอาซานไซสนิทรับหน้าที่เป็นคนนำเสนอ และสอนวิธีการใช้งานของแอป Bandlab นะครับ ครับต่อมาเรามาดูในเรื่องของสมาชิก และก็หน้าที่ของกลุ่มผมนะครับ หนึ่ง นายนภสินธุ์ ชีวพิทักษ์ผล หนึ่งศูนย์สอง รับหน้าที่ทำสไลด์ครับผม สอง นายณัฐวุฒิ เด่นบาเส หนึ่งศูนย์ห้า หาข้อมูลครับ สาม นายสิรวิชญ์ โกวิทยา หนึ่งหนึ่งเจ็ด หาข้อมูลครับ ครับ แล้วก็ครับผม นายอาซานไซสนิท หนึ่งสองสี่ สอนการใช้งานและก็นำเสนอครับ คนสุดท้าย นายราเชนปิ่นแก้ว หนึ่งสองแปด ทำหน้าที่ตัดต่อครับผม ครับผมก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแอป Bandlab คือแอปอะไร Bandlab นะครับเป็นแพลตฟอร์มดนตรีดิจิทัลแบบครบวงจรที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถสร้างบันทึกแก้ไขและแชร์เพลงได้ฟรีผ่านระบบคลาวด์รองรับทั้งเว็บเบราว์เซอร์และแอปพลิเคชันในมือถือครับ ซึ่งเหมาะสำหรับนักดนตรีทุกระดับตั้งแต่มือใหม่จนถึงมืออาชีพครับผม ครับต่อมาคุณสมบัติเด่นของ Bandlab หนึ่ง เครื่องมือบันทึกเสียงมี Digital Audio Workstation ที่ใช้งานง่ายพร้อมเอฟเฟกต์และเครื่องมือแก้ไขเสียง สอง Collaboration สามารถทำงานกับนักดนตรีจากทั่วโลกแบบเรียลไทม์ได้ครับ สาม Loop and Sample มีคลังเสียงฟรีให้เลือกใช้มากมาย ต่อมานะครับ Bandlab เนี่ยเหมาะสำหรับใคร หนึ่ง เลยเหมาะสำหรับนักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์มือใหม่ที่ต้องการแพลตฟอร์มที่ฟรี หรือศิลปินที่ต้องการทำงานร่วมกับคนอื่นผ่านออนไลน์ หรือแม้แต่นักดนตรีอิสระที่ต้องการเผยแพร่ผลงานของตนเอง Bandlab เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างเพลงได้ทุกที่ทุกเวลา โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ต่อมานะครับ เราจะไปดูการใช้งานกันเลยนะครับผม ครับ ก็ที่ผมกล่าวไปนะครับ ก็คือ Bandlab เนี่ยสามารถ search หาได้เลย หรือจะติดตั้งแอปพลิเคชันในมือถือก็ได้นะครับทำการ search ได้เลยครับผมเป็น Bandlab นะครับตอนเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องทำการล็อกอินด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขอขออนุญาตล็อกอินก่อนนะครับ ครับ เมื่อเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้ ซึ่งเราจะเห็น community community ของแอป Bandlab ว่ามีคนใช้อย่างมากมาย ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนในการใช้แอปแบบนี้เบื้องต้นนะครับหนึ่งเลย กดที่คำว่า create นะครับ และกดคำว่า new project new project ก็คือการทำไฟล์ใหม่หมดเลย ส่วน Song Starter เนี่ยก็คือเหมาะสำหรับคนที่ยังทำงานไม่เป็น และใช้ เอ ไอ ในการสร้างเพลงนะครับ ครับ ก็เมื่อเราเข้าหน้าต่าง New Project นะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้ ซึ่งเราจะเน้นกันที่ Voice Audio นะครับ ก็คือเป็นการอัดเสียงเสียงของเราจากไมค์ของเรา ซึ่งทุกคนสามารถเอาไฟล์เพลงที่เราอยากอัดเนี่ย หรือเป็นเสียง beat จาก YouTube ได้นะครับ ซึ่งผมจะทำการ Import Audio จากเครื่องคอมผมนะครับ ซึ่งจะใช้เป็นตัวเพลงของ Pop Chi เป็นของแรปเปอร์ท่านหนึ่ง ซึ่งมันจะมีเป็นช่องว่างให้ผมสามารถแต่งเพลงได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองมาแต่งดูนะครับ ก็สมมติว่าเราจะเริ่มการการอัดเสียงนะครับ ก็สามารถเพิ่มไมค์เสียงร้องเราได้ ก็จะขึ้นประมาณนี้ ตัว Auto Pitch เนี่ยก็คือเป็นเสียง Auto Tune จะทำให้เสียงเราตรงคีย์ที่เราต้องการมากขึ้น ก็คือมี A minor มี G minor มีประมาณนี้ครับผม ส่วนสามารถใช้ได้เลยใช้สอบขอไปครับใช้ได้เลย ส่วนเอฟเฟกต์นะครับก็คือเป็นการทำเสียงเราให้มีมิติมากขึ้น เสียงกังวาน เสียงชัด เราสามารถปรับแต่งได้นะครับผมก็คือเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองแต่งเพลงดูนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนฟังว่าเสียงที่ได้จากแอปนี้เป็นยังไง ซึ่งผมอาจจะร้องผิดคีย์มั่งหรือฟังไม่รู้เรื่องบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมตั้งใจสุดๆแล้วครับ เดี๋ยวไปดูผมทำเสร็จดีกว่าครับผม ครับผมก็ได้ทำการอัดเสียงเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งผมจะใช้ไมค์หลักคือสองตัวนี้นะครับ จะเป็นเสียงที่ผมอัดไว้แล้วก็ทำการใส่เอฟเฟกต์ที่มีแบบมากมาย เช่น noise gate ลดเสียงรบกวน กราฟิก อี คิว เนี่ย ซึ่งผมว่าอันนี้มันจะลึกเกินไป เราจะผมจะพูดแค่คร่าวๆว่าเราจะใช้อะไรได้มั่งสองครับเสียงประสาน จะเป็นเสียงที่แบบไปทางซ้ายทีขวาทีประมาณนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับ กับอันนี้ก็คือเป็นเสียงที่ทำให้เสียงมันกว้าง เสียงมันไพเราะขึ้นครับผม ครับผลงานจะเป็นยังไงก็เชิญรับฟังได้เลยครับผม
Balenciaga, mm, yeah, I'm the shit, I'm the topic, mm, yeah. Long hair like a pencil, make sure my heart never fades. Singing to the thunder, mm.
Yeah, I feel like Superman when I live with you. มีแค่ผมและเธอแน่นอนไม่มีใครเธอ just me and you. I'm a Superman บินไปรอบเมืองโดยมีเธอข้างกาย Let me know I can you just suck it on my mind. Baby girl เธอไม่ต้องกลัว ผมจะทำให้เธอมั่นใจ If you think for love I would be for anyone. I can die for mom, I can die for you too. I just need you by my side me and let your side you กูแม่งเหี้ยแต่เธออย่าเพิ่ง decide me. I so bad to the God define you not define me. Wish you love the light come here to guide me. Give me fuck the pain behind me. I'm fall in love with you.
Pop shit, Balenciaga, mm.
ครับก็จบแล้วครับสำหรับเพลงที่ผมแต่งไว้นะครับ อาจจะฟังยากหรือยังไงก็ก็ต้องขออภัยนะครับผมแต่ก็จบสำหรับการใช้งานแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ